สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่าน นะครับ แล้วก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยครับผม สวัสดี ทุกๆท่านเลยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูเจ้าซุปเปอร์เกต ของ เซตินนะครับรถดำสวยๆจารัตนะครับ วันนี้ ได้เลิกยามงามดีแล้วครับผม หลังจากที่อยู่กับเรามานานแสนนานนะครับ มาก่อนกลับหลังนะ วันนี้ ได้เวลาอันสมควรเลิกแล้วนะครับ ที่จะ เอากลับ ไปที่บ้านนะครับ หรือว่าไปทำสีตกแต่ง ให้สวยงามนะครับ ให้พร้อมใช้นะครับ อาการที่รอคอยมานานแสนนานครับผม ตั้งแต่คันนี้เข้ามาเนี่ยผมทำรถเสร็จไป น่าจะเป็นสิบกว่าคันนะมั้งครับ มาก่อนกลับหลังเลยครับคันนี้ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ ลองระบบกันก่อนลองเบรกลองคลัตช์ นะครับ จาน ลองเบรกลองคลัตช์ให้ดีเด้อจอดนานนะ
เออลองเบรกกัน เฮ้ยบอกเขา
ขับเป็นหรือเปล่า ขับเป็นหรือเปล่าเราน่ะ เดี๋ยวผมเอาถังน้ำมันออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเหยียบของผมพังอีกนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิก สองถังนี้ก็ น่าจะเกือบสี่พันนะครับสามพันกว่าบาทใช้ของศูนย์เลยนะครับอริยะเลยนะครับ นี่ ไปแล้วครับ อ่าโยโยแล้ว ตรวจดูให้เรียบร้อยเด้อเอาตรงไหนเพิ่มเติมอีกจะได้ เชื่อมทำไปทีเดียวเลย
ไป
จะได้ทำไปทีเดียวเดี๋ยวทำสีแล้วมันยากเด้
เบรกดีอยู่ดีไหม ดูยังไม่ได้ตรวจเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจ
โอ้โห ครับ
ยาวเลยสมส่วนดีว่ะ
ยาวอยู่
เนาะ
แต่คันนั้นอะ <laughs> มันสั้นเกิน
เนาะ
ครับสั้นจุ๊ๆเลยแหละ
เออ นี่มันได้ทรงพอดีเลย
แต่เจ้าของเขาชอบสั้นๆแกบอกว่าบ้านแกมันเข้ายากออกยากมันมีต้นยางต้นอะไรนะ
อ๋อมันแคบ
<coughs> ถ้าท้ายยาวมันก็จะปัดใช่ไหม
นี่ก็จะ อ่า
เวลาเลี้ยวนั่นแหละ
นี่ก็จะเข้ายากอยู่ด้วยเนาะ
ยากก็จะเข้ามันจนได้แหละ
อ่า
ให้แต่จ้างเถอะไปหมดเลย
เออ
นี่ถ้าเป็น <coughs> ทรงหน้ายื่นนะ มันจะเหมาะกับใส่เครนแล้วก็เลื่อนตัวนี้เข้าไปหลังไอ้ไอ้โค้งตรงนั้นจะรับกับซุ้มล้อพอดี
เออใช่ใช่ เออใช่
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เครนพอดี
อ่าเขาเผื่อเนาะ
ครับ
เผื่อใส่
มันจะเหมาะเลยแหละ
นี่มันเขตมาข้างหน้าเกินเนาะ
ใช่
แต่โคยกว่ะ
แมคโครยก
โอ้ เอามาจะขับลูกศิษย์มึงก่อนนะ
เดี๋ยวจะใช้รถแมคโครยกลูกตุ้มลงนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นลูกตุ้มที่ ช่างเขา ทำขึ้น เวลาที่แก เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่คนเดียวครับไม่มีคนกดพื้นให้ไม่มีคนตีพื้นให้ครับไปอัดพื้นวางลูกตุ้มลงนะครับน้ำหนักก็จะกดลงให้ให้พื้น แนบสนิทกับคานนะครับ ขับขับรู้สึกว่าจะเกร็งๆนิดนึงนะครับ ป้ายเจ้าของเดิมผมยังไม่ได้แกะออกเลยเนี่ย
มีลมพัดแรงมาก ตัวนั้นหายแล้ว ไม่ได้แล้ว
ไงวะ
เป็นไอ้พวกคราบ เกลือ
ถ้าเอาสายยางออกอ่ะมันจะตัดแรงกว่านี้อีกมันจะฟึดเลยแหละ อันนี้ท่อส่งมันยาวเกินไป
ไหนไม่เอาเนาะถ้าแก่เนาะอยากขับก็บอกหน่อยก็เอา
เออ ขับมีเกรงๆเลยนะกลัวโดนของเขาอ่ะ เมื่อกี้แน่นปึ๊กเลยว่ะ
ที่ขับลงของเสียศูนย์น่ะโอ้ยเป็นแต่เสียวแทนเลย
ใครขับลง
แกเนี่ยจะขับลง
ทำไมอ่ะ
ไปเจอภูเขาเลย <laughs> เดี๋ยวเอาลูกตุ้มครับนี่ มีอะไรทำแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรทำครับ คนว่างงานครับไม่มีอะไรทำครับ
สัมภาษณ์ก่อนครับว่า
นะครับเดี๋ยวทำเหลือ ติดตั้งสาย สำหรับ ร้อยสายไฟนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับคันนี้จบข่าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ